ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะผมอยู่กับผม RGB LONORAGE นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเซิร์ฟเวอร์นะผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะ เป็นแนวอ่า Survival บวก MMO นะครับผมประมาณนี้อ่าอย่างแรกเลยก็คืออ่าเราจะมาเกิดอยู่ตรงนี้นะผมเป็น spawn นะผมหลายคนอาจจะดูอ่าคลิปของ The God แล้วล่ะเออแต่ว่าผมก็มารีวิวให้ละเอียดนะก็คือทางนั้นเขารีวิวไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะอ่าก็บางคนแบบเข้ามาเล่นแล้วแบบเออแบบงงว่าเฮ้ยเล่นไงต่อเออเดี๋ยวผมจะมาบอกเองนะผมเป็นแอดมินเลยแอดมินมาบอกเองเลยว่าเล่นยังไงนะ ก็วิธีเล่นก็คือ เราจะได้ของฟรีประมาณนี้นะผมประมาณนี้ แต่ว่ามันอาจจะน้อยกว่านี้นะ เพราะว่า เพราะว่าผมอะเอามาจากตรงนี้นะผมของฟรีที่ผมได้ก็คือเอามาจากตรงนี้ ประมาณนี้ผมมันก็จะมีเวลาบอกนะชิ้นหนึ่งสามารถเอาอีกทีนึงได้เท่าไหร่นะ ก็ขั้นแรกให้เราเปิดอ่านสมุด Help Help Book ก่อนเออแล้วเราก็มาอ่านรายละเอียดก่อน อันนี้ก็แบบสีมันแบบจางๆนะผมผมก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมอัปเดตผมใส่ resource pack แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันว่ามันจะเป็นแบบนี้นะเออผมก็ไม่รู้ ก็คือแนะนำเกี่ยวกับคำสั่งพื้นฐานนี้ก็มาอ่านกันได้นะผมแล้วก็เป็นรายการ donate ยศ ก็คือยศโกจะมีฟังก์ชันประมาณนี้เปลี่ยนสีชื่อ ซ่อมของฟรีเปลี่ยนสีชื่อเปลี่ยนสีช่องแชทอ่าแล้วก็ยศยศ diamond นี่ก็จะเยอะหน่อย แล้วก็รายการ donate Battle Pass วี ไอ พี ก็คือเราเราเราเติม Battle Pass ตั้งแต่ระดับ Platinum ขึ้นไปนะ นี่นะ Platinum ก็จะแถม Battle Pass มาให้นะระดับ Pass วี ไอ พี แล้วก็เป็นเลือดหกสิบเลือดหกสิบนี่ เราจะเอาเราจะสามารถใส่ใส่ในตัวได้ยังไงก็คือกดตรงนี้นะผมกดอ่านี่ตรงนี้นี่นะครับผมเลือดหกสิบเราก็มารับกันได้เนาะแต่สำหรับของยศยศพวกแบบ Platinum Diamond อะไรประมาณนี้นะผมอย่างแรกอย่างต่อไปก็คือเลือกคลาสนะผมวิธีการเลือกคลาสก็คือทับอ่าทับ เอ็ม เอ็ม โอ ซี นะผมวิธีการเลือกคลาสนี่นะก็จะมีสาย Assassin Fighter แล้วก็ Archer นะผม Assassin จะเป็นดาบเป็นสายอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายสายดาบ Fighter ก็จะเป็นสายขวาน Archer ก็จะเป็นสายธนูอ่าประมาณนี้ ต่อไปมุมต่อไปก็คือตรงนี้ผมผมจะรีวิวรายละเอียดของ spawn จุดเริ่มต้นของเราก่อนนะ ก็เป็นหน้าเมนูนะผมเมนูอันนี้ก็เป็นจริง ๆ มันมีนิดเดียวนะ แต่ผมเป็นแอดมินนะเออนี่ผมประมาณนี้สามารถดูยอดเงินได้นะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Help อันนี้ Help ก็สามารถทำอ่านกันได้ผมเกี่ยวกับ Block Protect นะผม แล้วก็คำสั่งอีกนิดนึง อ่า อันนี้อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเวลาเวลาเกิดของบอสนะ ต่อไปก็จะเป็นเมนู warp อ่า warp ประมาณนี้ เรามี warp spawn ร้านค้า โลกสร้างบ้าน โลกหาของ dungeon PVP Nether แล้วก็ Ender แล้วก็เป็นโซน quest นะผม ผมจะรีวิวเป็นร้านค้าก่อนแล้วกันนะ ร้านค้าตรงนี้ก็จะมีร้านค้า shop นะผมทับ shop ร้านค้าก็จะมีประมาณนี้นะผม ก็มาเลือกซื้อกันได้นะ อย่างเช่นผมจะซื้อ ซื้อแร่แล้วกันนะ ซื้อแร่เอาเป็นถ่าน เอาเป็นห้าก้อนนะผม โอเคโดนไปสองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะผม ต่อไปก็เป็นตลาดโลกผมตลาดโลกก็ยังไม่มีอะไรเลย ตลาดโลกก็ยังไม่มีอะไรเลย ต่อไปก็จะเป็น Shop Protect อืม Shop Protect อันนี้ผมขอซื้อมาหนึ่งก้อนแล้วกันนะ ผมจะได้สอน อืม เดินมาอีกนิดนึงก็คือ shop จะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิด อ่า map มันก็เล็กๆนะผม มันมันเรียบง่ายดีแบบสบายตาอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็เป็น Battle Pass ฟรี เออ Battle Pass ฟรีนี่ก็มา อ่าทำ quest กันได้นะผมทำ quest แล้วเราก็จะได้แต้มมานะ อ่า ประมาณนี้ ก็คือเห็นเลือดแอดมินไหม ก็คือเลือดมันเหลือหนึ่งเพราะว่าแอดมินใช้ขวานใช้ขวานตีตีกับ อ่า ตีกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะหุ่น เอ็น พี ซี เนาะ อันนี้ก็เป็น pass วี ไอ พี ผมก็มารับกันได้นะผมของ วี ไอ พี ก็จะประมาณนี้นะ หัวแล้วก็ป้องกัน damage ดาบอะไรประมาณนี้ ก็มารับกันได้นะ อันนี้ก็จะเป็น quest นะผม ต่อไปก็จะเป็นฉายา ฉายากับเพศ ตรงนี้ก็มารับกันได้เหมือนกันนะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นรายการ donate อ่า รายการ donate ก็นี่นะผม ผมได้อธิบายประมาณไปต้นคลิปแล้ว ผมได้เปิด เปิดดูนะ pass ฟรี นี่นะผมก็จะอ่านกันได้นะ โทเค็นนะ hit hit token นี่เดี๋ยวเอาไปทำอะไรได้เดี๋ยวผมจะบอก บอกในรายการต่อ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 ไปเนาะ อ่า ต่อไปก็เป็นรายการ donate นะผม ตอนนี้ก็จริง ๆ มีคน donate แหละ แต่ผมยังไม่ได้ยัด ยัดใส่ข้อมูลนะ อืม ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นเกม อ่า เกม ก็ดูดูคะแนนของผม ดูคะแนนของตัวเองได้ผม แล้วก็เอาคะแนนมาแลกได้นะ สุ่มเงิน อ่า ผมได้สองพันห้า วิธีการเล่นเกมตอบแชทก็คือนี่นะ อ่า นี่ครับผม ตรงนี้ก็คือจงพิมพ์คำต่อ จงพิมพ์คำต่อไปนี้ อ่า ก็พิมพ์ครับผม ที เก้า L K K ปุ๊บ อ่า ได้หนึ่งคะแนนนะผม ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น พี ยู ไอ ก็คือเป็น particle นั่นเองครับผม particle particle ที่ที่เท้านะ นี่ประมาณนี้ เป็นไง เท่ปะล่ะ อ่า ต่อไป enchant enchant นี่ตรงนี้ผมเอาออกไปแล้ว เป็นกล่อง enchant นะผม ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดสาย อืม รายละเอียดสาย อืม ตรงโซนนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นทางด้านของซื้อบิน ซื้อบินใต้ต้นไม้ ซื้อได้ เออ ผมมีอยู่สามชั่วโมง แต่ผมเป็นแอดมินไง เวลาใช้บินแล้วเวลามันไม่ลด อืม ต่อไปในบ้านหลังนี้ก็จะเป็น sell farm เออ อันนี้ที่แรกเป็น เป็น job นะผม แต่ผมเอาออกนะ เป็นขายอ้อย ขายกระบองเพชรแบบราคาดีนะ อืม มาทำกันได้นะ สามสี่ร้อยนี่คือมีค่ามากสำหรับเซิร์ฟผม ต่อไปก็เป็นออนไลน์นะผมมารับ quest ออนไลน์ได้ ออนไลน์หนึ่งชั่วโมง ออนไลน์หนึ่งชั่วโมงเราก็จะได้เกลือไอ้นี้มานะ เกลือนี้ แต่ถ้าเป็นเกลือปกติมันเอามาแลกไม่ได้นะครับผม ผมบอกก่อนนะ อันนี้เป็นเกลือจากออนไลน์จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นเกาะผมเกาะออนไลน์ อ่า สะท้อน damage สาม ก็เป็นแบบเอาเอาไว้แบบเริ่มต้นอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถเอา เอาเอาเกลือสองสองชิ้นมาแลกเป็นชิ้นส่วนออนไลน์นะผม ชิ้นส่วนออนไลน์นี้ก็จะไปแลกเป็นทางด้านของบล็อก protect ได้ เออบล็อก protect ฟรี ประมาณนี้ อ่า ต่อไปก็เป็นชิ้นส่วน quest อ่า ก็เราเอาก็เอาพวกแบบพวกผลผลิตมันแลกเป็นชิ้นส่วน quest ได้นะ พวกชิ้นส่วน quest นี่จะไปทำอะไรได้ก็นี่เลย quest ต่อไปเลยนะครับผม ชิ้นส่วน quest หกอันก็จะได้เป็น Netherite Pickaxe อ่า ประมาณนี้ Netherite อ่า อ่า Netherite ดีๆเลยก็คือแบบ enchant ให้ด้วย เป็น Unbreaking นะผม ต่อไป quest สาม quest สามเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะผม พวกไฟตกแต่งเออเอาไว้แบบตกแต่งแบบเท่ๆนะผม ต่อไปเป็น mini boss ชิ้นส่วน mini boss ก็จะได้จากการฟาร์มบอสนะผม ฟาร์ม dungeon อะไรประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้เลย ต่อไป quest ห้า quest ห้าตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วน mini boss นี่ไง ตรงนี้แหละ ชิ้นส่วน mini boss ก็คือเอาพวกเนื้ออะไรพวกเนี้ย เออ มาแลกเป็นชิ้นส่วน mini boss ได้ อ่า ประมาณนี้ อืม ตรงนี้ quest หก quest หกเป็นชิ้นส่วน quest มาแลกชิ้นส่วน protect อ๋อ ชิ้นส่วน protect ก็คือเราสามารถเก็บชิ้นส่วน protect สิบอันก็จะเป็นสิบคูณสิบ ยี่สิบก็ยี่สิบคูณยี่สิบ สามสิบก็สามสิบคูณสามสิบนะ เออ แลกกันฟรี protect เนี่ย ต่อไปก็จะเป็น mini boss อ่า mini boss ก็อธิบายไปแล้วเนาะว่าได้มาจากไหน ก็เอามาแลกหัวกันได้นะผม หัวใส่เท่ๆ แล้วก็เอามาแลกเป็นเกราะ เกราะเลเวลหนึ่ง ชิ้นส่วน อ๋อ อันนี้เป็นชิ้นส่วน quest นะผม เกราะเลเวลหนึ่ง เกราะเลเวลสอง เกราะเลเวลหนึ่ง อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นเกราะเลเวลหนึ่งทั้งสองอันเลยเนาะ ทั้งตัวแล้วก็ขา ต่อไปเป็นเกราะเลเวลสิบ อ่า นี่เกราะเลเวลสิบก็จะอัพ อัพเพิ่ม เออ ประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นเกราะเลเวลสามสิบนะ เออ โคตรเท่ แบบสะท้อน damage แบบพวกสาย พวกสาย อ่า assassin ตี tank นี่คือแบบ โอ้โห ละลายเลย แบบตี ตี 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 ตีเขาแต่ตัวเองละลาย อะไรแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นนี่ไง ชิ้นส่วนโทเค็น ก็คือเอามาแลกพวกแบบของ god god อะไรอย่างเงี้ย เออ damage แล้วก็ critical เปิดเป็นติดสลงติด slow archer ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด God นะผม ก็ damage แรงแรงเลย ก็คือ damage นี่คำนวณยังไงก็คือ damage damage แปดใช่ไหม แต่ว่า แต่ว่ามันยิงออกไปห้าเม็ด ห้าคูณแปดก็เป็นสี่สิบ โอ้โห damage สี่สิบ ก็คือแบบ แล้วสาย archer นี่มันดียังไง ก็คือมันตีเป็น true damage นะผมยิงแบบไม่สนเกราะ ไม่สนแบบว่ามึงจะมีเกราะเท่าไหร่ มันยิงทะลุหมดนะ archer ผมบอกไว้เลย ก็เอา เอามาละลายแท้งได้ดีเลย เอามาละลาย assassin ได้ดีเลย ต่อไปเป็นชิ้นส่วน quest อ่า mini boss เอามาแลกชิ้นส่วนคลาสได้ อ๋อ ชิ้นส่วนคลาส แล้วก็เอาชิ้นส่วนคลาสสามอันมาแลกเป็นคลาสหัว คลาสตัว คลาสขา แล้วก็คลาสเท้านะ คลาสรองเท้า อ่า ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ ต่อไปก็จะเป็นเดินมาทางนี้หน่อยก็จะเจอร้านขาย ร้านขายของ แต่ร้านขายของนี่ตรงนี้ ตรงพวกปลานี่ผมยังไม่เอาเข้ามานะ เพราะว่าเซิร์ฟเรายังตกปลาไม่ได้ เออ ต่อไปก็เป็นซ่อมของ ผมสามารถซ่อมได้ เออ แต่ต้องยศโกขึ้นไปนะ ย้ำนะครับผม ยศโกขึ้นไป อ่า ต่อไปก็เป็นขายของ ขาย potato ขายแครอทนะ ขายข้าว อ่า ประมาณนี้ อืม ตรงนี้รีวิวไปแล้วเนาะ อ่า ก็ ก็ตอนนี้ผมก็รีวิวไปหมดแล้วแหละ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ก็นี่เป็นรายละเอียดแน่นๆเลย อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถมาเลือกคลาสตรงนี้ได้นะ โอ้โห คือแบบเรื่อง basic เอามาบอกท้ายคลิปก็ขออภัยด้วยนะ ขออภัยจริงๆ มันแบบมีอะไรให้ทำเยอะแยะประมาณนี้ ก็นี่ผมเลือกคลาสได้ แล้วออกจากคลาสก็ เสียตังค์ สองพันนะ ไม่ใช่สองหมื่น ผมลืมแก้ ขอโทษที อ่ะ ก็ประมาณนี้ นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ